มาแล้วนะครับ ท่านที่ เข้ามาบริเวณประตู
กันหนูเขามีไมค์บ่ล่ะ ทีมไลฟ์
ไม่ทั่วไม่ถึงเนาะ
จารย์
บริเวณสอยดาวนั่นแหละ
เขามีไมค์บ่ ทีมไลฟ์
เข้ามาแล้วก็
บ่ หมายถึงเขาสิได้ประกาศบอกเขาว่าพร้อมแล้ว
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีคนอยู่บ่
เป็น ได้ นมัสการนะครับ หรือว่าก็ได้ไปกราบหลวงพ่อนะครับ ทันใจ นะครับ ได้อวยพร
อ้ายที่ไม่ได้ยินเสียงบ่นี่
บุญญาบารมี
เราพร้อมหรือยังครับ
ใจนะครับ ให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานในปีใหม่นะครับ หรือไม่ก็ถวายสังฆทาน ผ้าไตร บูชาดอกไม้ผ้าเทียน ธูปเทียน ทำบุญโลงศพนะครับ แล้วก็ ทำบุญวันพระประจำวัน แล้วก็องค์พระ 108 นะครับ แล้วก็
ทีมไลฟ์ครับ
นมัสการ
ทีมไลฟ์ช่วยประสานงานด้วยนะครับ
ศาลานะครับ วิหารหลวงพ่อทันใจทั้งหมดเลย
ทีมไลฟ์ครับ
ท่านไปที่นั่นก็จะได้อานิสงส์บุญเยอะเลยนะครับ
ทีมไลฟ์ช่วยประสานงานหน่อย ติดต่อยากมากเลย
นะครับ หมอลำใจ
ทีมไลฟ์อยู่ไสผู้บัดบ่เห็น
พวกเราได้มาจอง
อ้ายพร้อมบ่พร้อม ย่างมาบอกซะก่อนครับ ย่างมา ฮ้องอยู่หั่นผมบ่ได้ยินเด้ ย่างมา
ใส่